พระราชกรณียกิจด้านงานจัดหารายได้ นับตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกา สภากาชาดไทย ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ที่สอดคล้องกับภารกิจขององค์กรกาชาด และสภากาชาดไทย ในด้านต่างๆ พระองค์ทรงตระหนักดีว่าความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น จะได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ต้องอาศัยการจัดกิจกรรมสนับสนุน ที่สภากาชาดไทยจัดขึ้น เพื่อระดมทุน และหารายได้บำรุงสภากาชาดไทย เพื่อให้สภากาชาดไทย สามารถดำเนินงานได้อย่างเต็มกำลัง และสามารถปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง งานกาชาดเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญของสภากาชาดไทย ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่กิจการของสภากาชาด เพื่อการระดมทุนและหารายได้เข้าสภากาชาดไทย พระองค์ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับงานกาชาดมาโดยตลอด ทรงเสด็จพระราชดำเนินเข้าเยี่ยมชมงานกาชาดและกิจกรรมของสภากาชาดไทยอยู่เสมอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่กิจการของสภากาชาดไทย และเป็นการชักชวนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม เพื่อระดมเงินบริจาคให้กับสภากาชาดไทย เพื่อนำไปใช้ทำประโยชน์ ช่วยเหลือประชาชนในยามตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่เลือกเชื้อชาติ ชนชั้น วรรณะ ลัทธิศาสนา หรือความคิดเห็นทางการเมืองใดๆ ทำให้สภากาชาดไทยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติตลอดมา ตลอดระยะเวลาแห่งการดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและเอื้ออาทร สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชน แผ่ไพศาลไปทั่วแผ่นดิน หลอมรวมพลังเป็นชาติที่มั่นคงได้ทุกวันนี้ สภากาชาดไทยขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้